ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะอ่า เคสนี้ อ่า เป็นรถทาทาดีเซลนะเครื่อง สองจุดสอง common rail ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะตัวนี้ สองจุดสอง จะเขียนประมาณแบบนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวรถดัมนะรถดัมดัมได้ หลักๆเลยนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือรถอ่าสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะรถสตาร์ทไม่ติด แล้วก็เอาไปจอดไว้น่าจะไล่ไล่เช็คนะแล้วก็ ยังไม่เจอนะว่ารถมันเป็นอะไรกันแน่นะเนี่ย อ่ารถเป็นอะไรกันแน่หลักๆเลย เดี๋ยวตอนนี้ไฟเฟยไม่มีเลยเนี่ยแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับไม่สามารถเช็คอะไรได้เลยนะแล้วก็ปั๊มคลัตช์อ่าแม่คลัตช์จมเลยนะเนี่ย แข็งด้วย คลัตช์จมแล้วแข็งด้วยนะ เบรกหลังล็อกนะ เบรกหลังตายสนิทอ่าล้อเบรก ทำอะไรไม่ได้ หลักๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะเบื้องต้นก็คือไล่เก็บงาน อ่าให้ให้ปลุกให้ตื่นอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีว่าเคสนี้จะมีอะไรบ้างนะสำหรับคันนี้นะ มาดูเครื่องโดยรวมก่อนนะว่าคือหลักๆเลย อันนี้มีถอด น่าจะเอาน้ำมันล่อนะให้ติดเพื่อจะให้รถมันติดนะ อ่า แวคคัมสามตัวนะตัวนี้จะเป็นแวคคัมสามตัวรุ่นรุ่นใหม่ก่อนที่จะเป็นตัวร้อยห้าสิบนะ อ่าดูหัวชงหัวฉีดนะ แบตเตอรี่ไม่มีมานะแบตเตอรี่ไม่มีมา กองโซล่าโหเอาเรื่องเลย น่าจะต้องดูไล่ระบบน้ำมันด้วยนะ แล้วเรามาเอาน้ำมันล่อดูก่อนนะว่ารถจะติดไหมนะเอาเบนซินแย่ดู อ่ะ อ๋อรถติดนะ ติดเร่งหน่วงๆ ปล่อยเขาเร่งไง ไฟโชว์ไหม ไฟ check engine โชว์นะ ไฟเช็คโชว์ อ๋อยกคันเร่งเลยยกคันเร่ง เครื่องเดินไม่เต็มสูบนะ เสียงดังเขกแกกแกกแกกเลยระบบน้ำมันน่าจะมีปัญหานะดับเครื่องเลย ระบบน้ำมันน่าจะมีปัญหานะไม่หัวฉีดเสียก็ อ่ากองตันนะ ไล่ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะแต่ไม่สามารถเข้าได้มาดูเบื้องต้นนะแล้วแค่เปิดสวิตช์กุญแจ on นะไฟกระพริบ ไฟหน้าปัดกระพริบอยู่เนี่ย เห็นไหม ไฟกระพริบนะก็คือ เนี่ย ไฟลูกโครงลูกเครื่อง อ่า ใช้ไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะระบบไฟน่าจะมีปัญหาด้วยนะ อ่ะอันนี้ไปขยับที่แถวแถวชุดสายไฟตอนนี้ คอมเข้าได้แล้วนะขึ้นโค้ดตัวนี้นะ พี สองศูนย์หนึ่งแปด นะ อ่า พี สองศูนย์หนึ่งแปด อ่าลองติดเครื่องดูดิ ลองติดเครื่องดูก่อนนะ อ่า พอพอ พอพอ เนี่ยหัวฉีดร้องลั่นเลย แตกแตก อ่าหัวฉีดร้องลั่นเลยนะ หัวฉีดร้องแปลกๆ ระบบไฟน่าจะรวนนะเนี่ยไม่รู้ว่ากล่องพังหรือเปล่า ดูชุดสายไฟก่อน เบื้องต้นนะเรามาล็อก mark ทำการล็อก mark แล้วนะ mark ตรงนะครับแต่สายพานนะ เริ่มดันแล้วนะแตกเลย สายพานแตกอาจจะต้องเปลี่ยนนะเนี่ย เห็นไหม อาจจะต้องโดนชุดสายพาน timing ด้วยนะเดี๋ยวเราจะถอดหัวฉีดนะไปเช็คทีละต้นนะอ่าไปเช็คทีละต้นว่าหัวฉีดมีปัญหาหรือเปล่า อ๋อหัวฉีดต้นที่หนึ่งนะอ้าว เครื่องติดได้เดินนิ่งนะมา เอ๊ ควันไม่ไหลนะเร่งได้ปกติ ดูไหลกลับ อ่า โอเคหัวฉีดใช้ได้ต้นที่หนึ่งนะ สูบที่สองนะอ่า อ่าเครื่องสั่นนะครับลองเบิ้ลเนี่ย เบิ้ลไม่มีแรง เร่งไม่ขึ้นนะ อ๋อ ดูอะไรครับ อ่า ต้นนี้แปลกๆนะ ต้นที่สามนะ อ่ะ อ่าเครื่องสั่นนะครับเครื่องสั่น อ่าลองเร่งไง ดูควัน โอเค เร่งแปลกๆ อ่าไหลกลับนี่ หัวฉีดวันนี้ก็สั่นแปลกๆนะต้องลองเอามาล้างดูก่อนนะ ต้นที่สี่นะมา อ่าเครื่องสั่นนะครับ อ่าลองเร่ง เร่งสะดุดไม่มีแรง อ่าเร่งอืดๆนะสะดุดนะ ดูไรกลับ อ่ากลับก็ได้อยู่ อ่าหลักๆเลยต้องล้างหัวฉีดดูก่อนนะทั้งหมดสี่ต้นนะ หัวฉีดนะอันนี้ล้าง สี่ต้นนะดูใบ โอเคอยู่นะแล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดสี่ตัว กรองดักน้ำนะลูกหน้าและลูกหลังนะลูกหลังจะมีเซ็นเซอร์ อ่าลูกหลังจะมีเซ็นเซอร์นะ สองท่ออ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ล้างหัวฉีด เรียบร้อยแล้วนะคือ เราติดเครื่องแล้วรถมันติดไฟมันรวนแปลกๆนะคือไฟกระพริบที่หน้าปัด ก็ขยับที่สายไฟ ก็ เงียบบางทีก็มาบางทีก็หาย เนี่ยชุดมันช็อตกันอยู่นะไม่รู้ว่าลองเดี๋ยวดวงลองดูเปลี่ยนชุดสายไฟกัน อันนี้เป็นตัว วี สาม นะหายากเลย สายไฟนะอ่าสายไฟอันนี้ที่จะเปลี่ยนออกเพิ่งเปลี่ยนออกมาเดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ใส่เข้าไปใหม่นะอ่าเปลี่ยนชุดสายไฟหนึ่งชุด อ่ะหลังเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วนะ ใส่สายไฟเข้าไปใหม่อ่าตาร์ทเครื่อง โอเคสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะ อ่าเบิ้ลหน่อย เอ อันนี้ก็จะมีไฟโชว์ที่หน้าปัดนะตัวนี้ ตัว ถ้าค่ำสามอ่ะมันจะขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะว่ามันขึ้นโค้ดเกี่ยวกับอะไร หลังจากติดเครื่องแล้วนะแล้วก็ดับเครื่องเสร็จปุ๊บรถสตาร์ทไม่ติดนะ อ่า ลองสตาร์ทดูก่อน เครื่องเดินไม่เต็มสูบ แต่แปลกๆนะ อ่าเครื่องสั่น ดับเครื่องก่อน ที่ไฟมาโชว์นะที่ไฟ รูปเครื่องโชว์กับ check engine โชว์ตอนแรกที่ถ่ายไว้ หลักๆเลย อ่าเดี๋ยวมาเช็คหัวฉีดนะว่าหัวฉีดทำงานไหมอันนี้ก็คือเหมือนหัวฉีดไม่ทำงานนะ ไม่เต็ม สูบนะ เบื้องต้นมาดูต้นที่หนึ่งก่อนอ้าว ช่างลืมเปิดกุญแจนะสับสนมึนหน่อย อ่าต้นที่หนึ่งนะโอเคนะ อ่าต้นที่สอง อ่าต้นที่สองไม่ทำงาน ต่อไปต้นที่สาม อ่าต้นที่สาม อ่า อันนี้ สั่งเทสด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะต้นที่สามไม่ทำงานนะครับต่อไปต้นที่สี่ ไฟไม่สั่งจ่ายมาที่หัวฉีดสองต้นนะสาม สามกับสี่อันนี้กล่อง อี ซี ยู ของลูกค้าน่าจะต้องเปลี่ยนกล่องหนึ่งใบนะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกล่องหนึ่งใบนะ หลังจากเปลี่ยนกล่องแล้วนะ กล่อง อี ซี ยู อ่ะมาลองเทสด้วยระบบคอมพิวเตอร์ต้นที่หนึ่งก่อน โอเคทำงานนะต่อไปต้นที่สอง
สอง
ต่อไปต้นที่สาม
สาม
ต่อไปต้นที่สี่
สี่
โอเคนะ ติดเครื่อง อ่า เครื่องเดินนิ่งแล้วนะ อ่า ถ้ามีเดี๋ยวจะต้องมีเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะดู โอเค ไล่เก็บงานชุดสายพาน timing ต่อนะ ติดเครื่อง run สักพักนะก็คือ มันจะมาขึ้นที่สูบสองนะหัวฉีดสูบสองแสดงว่าหัวฉีดสูบสองมีปัญหานะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดดูก่อนเพราะว่าน่าจะช็อต อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนหัวฉีดสูบสองนะหนึ่งต้นนะอันนี้ของที่อยู่ในรถ อ่ะ ได้
เปลี่ยนหัวฉีดเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาทำการเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะฮะก็จะมีปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามสายพาน timing เซตนี้นะฮะทั้งเซต
เปลี่ยนสายพาน timing นะเนี่ย รอกทั้งเซตนะปั๊มลงปั๊มน้ำ อ่าหลังจาก ไล่เก็บสายพานเสร็จแล้วนะมาเบรกหลังล็อกนะก็คือล้อหลังตาย ไม่สามารถขยับได้นะอันนี้ก็เดี๋ยวถอดดูเช็คผ้าเบรก ล้อหลังนะ ถอดเช็คใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวเพลาลอยนะค่อนข้างจะถอดยากหน่อย อ่าถอดมาดูข้าง ซ้ายนะผ้าเบรกหมด อ่าตอนนี้นะดูผ้าเบรก จะเปลี่ยนผ้าเบรกนะ แล้วก็ข้างขวาล็อกติดตายเลยนะ น่าจะแม่ปั๊ม แม่ปั๊มเบรกด้วยนะ นี่เอาไม่ออก
ไม่ไม่ปั๊มไม่เป็นไรแต่ผ้าเบรกติด
ตามนี้นะ จานเบรกด้านหลังนะข้างขวา เนี่ยเป็นรอยเส้นเลย เป็นเส้นนะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างหน้าหน่อย สองข้างเลยเจียเจียจานใหม่ จานเบรกนะ อ่ะเจียเรียบร้อย แล้วก็ผ้าเบรกใส่แล้วนะอันนี้ข้างซ้ายส่วนข้างขวา ผ้าเบรกใส่เรียบร้อยนะฮะ โอเค อ่าหลังจากไล่เบรกเรียบร้อยนะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูนะว่ามีอาการอะไรบ้างฮะ แอร์ไม่เย็นนะหนึ่ง แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นนะ เดี๋ยวไปลองดูก่อนนะว่าเป็นยังไง ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะอ่าว่ามีอะไรเพิ่มจะเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะก็คือ ตอนนี้ก็คือรถอัตราการเร่งดีเลยนะ วิ่งดีเลยเป็นร้อยเลย ก็หลักๆเลยก็มีเรื่องคลัตช์แข็ง แล้วก็แอร์ไม่เย็นนะ คลัตช์แข็งก็แอร์ไม่เย็น ส่วนการวิ่งโอเคนะปกติ เบื้องต้นนะเก็บงานเรียบร้อยก็เดี๋ยวลูกค้าเพิ่มเติมมีเก็บ เรื่องระบบแอร์นะอันนี้ไล่ทำแอร์แล้วก็ล้างตู้แอร์ใหม่ อ่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมียกเกียร์อีกทีหนึ่งนะมาไล่เก็บแอร์ก่อน อันนี้ก็ไล่ระบบแอร์เรียบร้อยนะก็จะมีเปลี่ยนพัดลมคอนเดนเซอร์นะแล้วก็ ล้างตู้แอร์ใหม่ อ่าเปลี่ยนพวกโอลง O-ring เติมน้ำยาแอร์ไล่น้ำมันคอมใหม่นะไส้กรองแอร์ ตู้แอร์อ่าตัวนี้ไม่ใช่ของมันนะอันนี้ทาง อ่าลูกค้าได้แปลงมานะก็คือพูดถึงว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะก็ใช้ได้อยู่ก็เอาตามนี้เลย อ่าต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมายกเกียร์นะ ยกเกียร์ทำชุดคลัตช์อันนี้แก้อาการคลัตช์แข็งนะอ่า ยกเกียร์แล้วนะก็คือ หลักๆนะที่เจอเลยนี่ดู ปั๊มคลัตช์ล่างนะอ่าดันไม่สุดนะ สั้นเหลืออยู่หน่อยเดียวนะครับแล้วก็ผ้าคลัตช์หมดละ นี่ผ้าคลัตช์ถึงดีเบสแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนผ้าคลัตช์จานกดนะครับดู ลูกปืนกดคลัตช์ด้วยแล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะแล้วก็ลูกปืน กดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์นะฮะผ้าคลัตช์จานกดเซตนี้เลยนะ หลังจากยกเกียร์เปลี่ยนทำชุดคลัตช์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเลยอันนี้เรามีการเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนชุดสายไฟแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดสูบสองนะอันนี้เราก็ลงทะเบียนกล่องเรียบร้อยนะฮะลงทะเบียนกล่องลงทะเบียนหัวฉีดเรียบร้อยตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะให้ค่าการฉีดน้ำมันเท่ากันนะอ้าวป้าย ต้นที่หนึ่งนะ อ่า เงียบต่อไปต้นที่สอง ฟังเสียง อ่าเงียบนะต่อไปต้นที่สาม สังเกตนะ อ่าเงียบแล้วนะต้นที่สี่ ฟังเสียงดีๆนะ อ่าเดินนิ่งแล้วเสียงดังกาวๆหายไปแล้วนะอันนี้ค่าการฉีดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ balance แล้ว ทดสอบวิ่ง test นะฮะอันนี้หลังจากแก้ไขทั้งหมดแล้วนะฮะ แอร์เออเย็นเรียบร้อย อ่า รถวิ่งดีเลย อ่าดูอัตราการเร่งเดี๋ยว มันได้เป็นร้อยนะ โอ้ ร้อยสี่เหลือเหลือเลย โอ้ โอเค รถวิ่งได้ปกติแล้วนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเคสนี้เบื้องต้นนะลูกค้าก็แจ้งอาการก็คือจอดไว้นานนะอ่ารถมีอาการก็คือดับ แล้วสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะเบื้องต้นจากที่ตรวจเช็คคือคือระบบไฟมีปัญหาหัวฉีดช็อตนะฮะแล้วก็ชุดสายไฟมีปัญหานะ อ่าทำให้กล่อง อี ซี ยู เสียด้วยไม่รู้ว่าทำยังไงนะก็คือหลักๆเลยระบบไฟมีปัญหานั่นเอง จากที่ได้ตรวจเช็คก็คือเปลี่ยนชุดสายไฟเปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู หัวฉีดหนึ่งตัวล้างหัวฉีดล้าง test นะฮะอ่าเสร็จเรียบร้อยรถเครื่องติด ก็จะมีไล่เก็บก็คือต่อไปก็คือลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะทั้งชุดนะสายพาน timing ลอกตั้งลอกตามปั๊มน้ำ ของเหลวทั้งหมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะระบบแอร์แอร์ไม่เย็นนะแอร์ไม่เย็นก็มีเปลี่ยน ชุดอ่าพัดลมคอนเดนเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ก็ล้างระบบตู้แอร์ตู้แอร์ลูกค้าแปลงมานะอันนี้ไม่ใช่ของมันอ่าก็แต่ก็ใช้ได้นะก็คือใช้ได้ปกติเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิมนะ เบรกหลังล็อกเบรกหลังล็อกนะ เกียร์จานเปลี่ยนผ้าเบรกหลังอาจจะระบีลูกปืนล้อหลังใหม่ อ่าขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะที่สำคัญก็คือ ลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่พร้อมกับ ลงทะเบียนกล่อง อี ซี ยู ให้เข้ากับหัวฉีดนะอ่า อันนี้ก็จบสวยๆไปเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ